สวัสดีครับ พบกับช่องกบอ้วนกินง่ายชาแนลนะครับ มื้อนี้มาสิมาขั่วไก่เผ็ดนะครับ นะครับ ขั่วไก่เผ็ดนะครับ เพราะว่าสูตรเด็ดของกบอ้วนนะครับ เอาไก่ลงก่อนนะครับ นะครับ ไก่บ้านนะครับ นะครับ ไก่บ้านนะครับ ก็คนไปเรื่อยนะครับ เอายังไงนะครับ นะครับ ขั่วไปเรื่อยนะครับ อยู่กับเตาใบเก่าครับ เตาไฟเก่านะครับ นะครับ บรรยากาศดีกับเตาไฟนะครับ ครับ ก็เลยอยากมาหากบอ้วนเนี่ยครับ เดี๋ยวกบอ้วนนี่ <laughs> ไก่บ้านนะครับ นะครับ เป็นไก่บ้านนะครับ บ่แม่นไก่พันธุ์นะครับ นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ควันนะครับ ควันหลายครับ เพราะว่ากบอ้วนแบบนี้นะครับ ใส่เกียร์หน่อยนะครับ กบอ้วนเฮ็ดยังไงนะครับ เดี๋ยวครับ คนไปเรื่อยนะครับ <laughs> เกียร์บ่ต่อ เราก็ใส่ขวดมาให้ครับ เกียร์ไอโอดีนนะครับ นะครับ ขั่วไปเรื่อยนะครับ นี่นะครับ เครื่องปรุงที่กบอ้วนเตรียมไว้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ขั่วเผ็ดนะครับ นี่ครับ สามเกลอนะครับ คือเราตำสามเกลอนะครับ มีข่า มีตะไคร้นะครับ ปกตินะครับ นี่ครับ อยู่กับสดๆ เลยครับ กับเตาไฟกบอ้วนนะครับ เตาเก่านะครับ นะครับ ขั่วไปเรื่อยนะครับ นะครับ ไก่บ้านมันนะครับ ว่าไก่บ้านเลี้ยงเองนะครับ เพราะว่าขังเลี้ยงขังนะครับ นะครับ เฮาขั่วไปเรื่อยจนว่าเลือดเนี่ยมันหายนะครับ ก็สิบ่คาวนะครับ นะครับ มีเกลือหัวน้อยนะครับ กันคาวนะครับ หัวหลายสิเค็มนะครับ นะครับ นะครับ ขั่วไปเรื่อยจนว่าเลือดหายนะครับ ขั่วไปเรื่อยครับ เพราะว่าไก่มันอยู่นะครับ บ่ต้องเติมน้ำยากนะครับ นะครับ บรรยากาศดีๆ เลยครับ ควันไฟครับ นะครับ อยู่กับเตาใบเก่านะครับ เตาฮ้างๆ เลยครับ นะครับ นี่นะครับ ที่ว่ากบอ้วนเฮ็ดคลิปนะครับ ว่ากบอ้วนก็ถิ่มบ่ได้นะครับ ว่ากบอ้วนก็เฮ็ดมาหลายคลิปอยู่เด้อครับ นะครับ ขั่วไปเรื่อยครับ เรื่อยๆ นะครับ แต่ว่าแห้งครับ แต่ว่าเขา แต่นี้นะครับ เครื่องครับ เราก็ตักมาใส่อย่างน้อยนะครับ เพื่อความหอมนะครับ นะครับ จักหน่อยนะครับ นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ขั่วไปเรื่อยนะครับ ขั่วไปเรื่อยจนว่ามันหอมนะครับ นะครับ หอมไปเรื่อยๆ ครับ หอม หอมทีละขั้นตอนนะครับ หอมสี่ระดับนะครับ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวตำไว้นะครับ นะครับ คั่วไปเรื่อยนะครับ ว่ามีคนบอกให้กบอ้วนเฮ็ดกินอยู่เด้อครับ เพราะว่ากบอ้วนว่าแซ่บหลายครับ นะครับ ว่าไก่เนี่ยครับ เราบ่ต้องใส่หยังเลยครับ คั่วไปเรื่อยนะครับ หอมครับ หอมห่วยๆ นะครับ อ้วนมือหนึ่งก็จับ <laughs> โทรศัพท์ถ่ายนะครับ ว่าก็นะครับ เรื่อยๆ นะครับ ว่าไก่มันอยู่แล้วครับ ไก่บ้านเลี้ยงเองนะครับ นะครับ เบิ่งไฟครับ กบอ้วนก็ เนี่ยครับ นี่ครับ ตักมาน้อยเทื่อน้อยนะครับ นี่ครับ สุดท้ายอะ ตักเรื่อยๆ นะครับ หอมนะครับ หอมๆ เลยครับ ตอนนี้ครับ หอมแล้วนะครับ นะครับ คือขั่วเป็ดไก่บ้านสูตรเด็ดของกบอ้วนนะครับ นะครับ ขั่วไปเลยนะครับ ขั่ว เพราะว่าเราจะเอาเครื่องลงทีเดียวนะครับ ขั่วไปเลยครับ นะครับ อยู่กับเตาใบเก่าครับ หอมแล้วนะครับ ตอนนี้หอมแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ นะครับ หอมห่วยเลยนะครับ นี่เขาเรียกขั่วเป็ดไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านอีหลีนะครับ ไก่บ้านกบอ้วนเลี้ยงเองนะครับ เนี่ยครับ ผู้เฒ่าเราเลี้ยง พ่อครับ พ่อเราเลี้ยงครับ นะครับ เอาเนี่ยครับ เนี่ยครับ เติมน้ำมาหน่อยนะครับ นี่นะครับ เติมน้ำไปเรื่อยนะครับ นะครับ ต่อไปกาครับ กาใบเก่านะครับ เดี๋ยวครับ <laughs> นั่นนะครับ เรื่อยๆ นะครับ เอาไปเรื่อยๆ ครับ นะครับ อร่อย แซ่บบ่แซ่บก็อยู่ที่ว่าเราใส่ใจนะครับ แซ่บอยู่ที่ใจนะครับ <laughs> สุดยอดนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ